ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ เอ่อ สวนยายศรีทางช่องลูกข้าวหนึ่งแล้วก็ร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เราจะพามาดู ต้นดอก กันเกรานะครับ นี่ กันเกรา กันเกราคือดอกประจำมหาวิทยาลัยอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะที่มันมันคุ้นๆน่ะ <laughs> โอเคอัน นี้ก็คือเพิ่งจะออกดอกปีแรกนะครับ หลังจากที่ปลูกไปประมาณ เอ่อ ห้าปีนะครับ แม่บอกมาว่าอย่างนั้นนะ แกเห็น น้องออกดอกก็รีบบอกให้ มาถ่ายคลิปนะครับ ก็ดอกเอ่อกันเกรานะครับ ต้นกันเกราจะเป็นจริงๆเขาสูงกว่านี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยคือ มันนึกยังไงก็ไม่รู้มันเตี้ย แล้วมันแบบว่าแผ่กิ่งก้านสาขาตั้งแต่แบบ แค่ประมาณสิบเซนนะ <laughs> แล้วก็เป็นต้นแบบนี้แต่ว่าที่โรงเรียนบ้านนาสามัคคีใกล้ๆกันนี่แหละ ก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ต้นนั้นเขาจะ สูงนะ กิ่งแรกรู้สึกน่าจะประมาณ ร้อยห้าสิบเซนนะเมตรครึ่งนะครับ อืมเขาถึงแบบแตก แผ่กิ่งก้านสาขาขึ้นขึ้นเป็นกิ่งแรกอะไรอย่างนี้นะ อ่าก็ เป็นไม้ยืนต้นนะที่ให้ดอกนะครับ อืม เน้นในเรื่องของดอกเนาะดอกก็จะมีความดูใกล้ๆก็สวยงามนะครับ แล้วก็ <coughs> จุดเด่นของดอกก็คือเรื่องของกลิ่นนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะส่งกลิ่นหอมเป็นพิเศษตอนกลางคืนนะ ก็จะ หอมอ่อนๆละมุนละมุนนะครับ ไม่ได้หอมแบบ รุนแรงนะ ไม่ได้ฉุนนะครับ หอมละมุนละมุน หอมอ่อนๆ แต่หอมไกลนะ เออเน้นว่าต้องเป็นตอนกลางคืน นะฮะถึงจะได้กลิ่นแบบชัดเจนนะ ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยก็ ก็ต้องมาดมใกล้ๆนะครับ ถึงจะ ได้กลิ่นนะ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไร <laughs> ผมมีอย่างดอก เอออ๋อเออ อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดก็คือ นี่คือลำต้นทั้งหมดนะสูงประมาณสี่เมตรนะครับ จากโคนถึงยอด เอ่อบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าต้นมันป่านะครับ อืม ก็ไปค้น Google มาโชคดีมากเลยที่มันรู้จักนะ <laughs> ดอกต้นมันปลาคือ แค่นี้นะ มันก็ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนข้างๆกันก็จะเป็นต้น เอ่อตะกบนะฮะตาขบ ตาขบ เออ บักตะกบบ้านเฮาเอิ้น แบบนั้นนะครับอ๋อเป็นลูกแล้ว โตไวมาก รู้สึกว่าไม่ถึงปีนะ เป็นลูกแล้วเห็นไหมอ่า อันนี้ก็ดีนะฮะ ให้ร่มเงาดี เอ้ยไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่าใบแค่นั้นแล้วก็ใบน้อยด้วยอืมอ่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังแต่มันมันหาไม่ยากเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็แม่ฝากฝากบอกมาว่า เอ่อถ้าถ้าจะปลูกนะครับแล้วก็ให้มันแบบ เป็นเป็นกุศลกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็ให้ไปปลูกไว้หน้าบ้าน หรือว่าฝั่งที่ ฝั่งเขตแดนที่แบบมีคนอยู่อะไรเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้คือแม่ปลูกกลางสวนเลย ก็จะห่างออกไปอีกประมาณเอ่อ ยี่สิบเมตร นะฝั่งละยี่สิบเมตรถึงจะเป็นสวนของคนอื่นแต่ก็นั่นแหละข้างๆก็คือเป็นสวนจริงๆที่แบบไม่มีคนอยู่เลยนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองไปปลูกกันดูนะฮะดูแลปกติไม่ยากนะอันนี้ถึงแม้ว่าจะแอบเห็นว่าอยู่ข้างบ่อน้ำแต่ว่า ก็นั่นแหละ รากคงไปไม่ถึงหรอกมั้งเต็มที่ก็ฤดูฝนน้ำ เต็มตลิ่งอะไรเงี้ย ก็จะได้รับน้ำ มากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ ถ้าจะเห็นแบบท่อน้ำโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ให้แบบโดยตรงนะครับอืมกำลังจะบอกว่าน้องไม่ได้ต้องการ การดูแลที่พิเศษอะไรมากมายไม่ได้ต้องการน้ำเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาว่ากันด้วยเรื่องของต้น เอ่อไอ้นี่ ต้นมังคุดเออมังคุดของเราออกติดลูกปีแรกนะครับแต่ กะว่าให้มันได้ซีนแบบตอนกินด้วยอะไรเงี้ยนั่นก็หมายความว่าต้องรอให้นางสุกก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค อ่ะ ก็ปิดคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกับต้นกันเกราหรือว่าต้นมันปลาบานเฮ้านั่นเองนะครับอืมโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ